What the fuck นี่กูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย เปิดตู้ อ้าว ล็อกควยไอสัตว์ ไหนมีหาอะไรมั่ง แม่งก็ไม่มีเฮียอะไรนี่หว่าโคตรน่าเบื่อ เอาละเปิดตู้แม่งก็ล็อกอีกเฮ้ย เอ๊ะ ห้องทำน้ำหมึกอย่างนั้นเหรอ ช่วย ไม่มีใครใช่ไหมไปดีกว่าถ้างั้นนะ อืม ฮึบเออ เอ่ม ไปดีกว่า เอาแหละ อืม ตัวเหี้ยแล้วเนี่ย ปล่อยแม่งเลย ฮึบอ่าฮ่าฮึบชึบฮะ โน เอาแหละ ห้องดนตรีเหรอเปิดหน่อยดิ
These pipes that flow from the ink machine.
นั่นไงของที่ฉันต้องการเอาแหละมาเอ้ยเออขอบคุณนะพวกไปแล้ว อืมก็ไม่มีหาอะไรเลยว่ะ อืม เอิ่ม กูเผาแม่งเลยถ้าอย่างนั้นน่ะ ชึบ เอาแหละตอนนี้ของก็ครบแล้ว ไหนเปิดหน่อย แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ลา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  อืมหืมแต่ก่อนนะ ทำไมถูกปิดแล้วล่ะเนี่ย โอ้ยเหี้ยอะไรวะนั่นล่ะ โคตรโง่เลยไปดีกว่าบ๊ายบาย นั่นไงประตูทางออกเอาแหละย่า เออ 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 โอ้ยที่ไหนวะเนี่ย เอาแหละอย่างน้อยก็มีขวานเย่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  ฮะ ห้องบูชาอย่างนั้นเหรอโอเคเฮ้ยเหนื่อยจังพักที่นี้ก่อนก็ได้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเอ้ยไม่อะ เออ